พวกเรา โรงเรียนบ้านปลาหลาย
โรงเรียนบ้านปลาหลาย ตั้งอยู่บ้านเลขที่ สองร้อย หมู่ เจ็ด ตำบลวานรนิวาส อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสกลนครเขต สาม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีเขตพื้นที่บริการ สอง หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านปลาหลาย และบ้านหนองสโน วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านปลาหลาย มุ่งจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีสำนึกในความเป็นไทย ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ดำเนินชีวิตตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีจิตสาธารณะ อยู่ร่วมกับผู้อื่นและประชาคมโลกได้อย่างมีความสุข
ลูกเท่าขาวเราปลาลายไปศึกษา พัฒนาภาคเพียรเป็นอาจิน
พันธกิจ โรงเรียนบ้านปลาหลาย ได้กำหนดภารกิจในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาไว้ดังนี้ หนึ่ง จัดการศึกษาให้กับนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาตอนต้น สอง จัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้นักเรียนได้รับการพัฒนาตามเกณฑ์มาตรฐาน การเรียนการสอนตามศักยภาพอย่างหลากหลาย สาม ส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรมความเป็นไทยและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีพลานามัยสมบูรณ์ สี่ ส่งเสริมกิจกรรมการเรียนการสอน โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ สอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมทุกกลุ่มสาระ ห้า ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนมีส่วนเกี่ยวข้อง ร่วมจัดการศึกษา เพื่อผู้เรียนเห็นค่าของธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม หวงแหนมรดกวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น และภูมิปัญญาไทย
ศึกษา พัฒนาภาคเพียรเป็นอาจิน ร่วมเทิดไทยพ่อหลวงไทยองค์ภูมินทร์ พระเจ้าแผ่นดินผู้เปี่ยมบุญญาทรงพระเจริญ